SCG เมืองทองยูไนเต็ดแยกทางมากินยอสโค้ชจอมปั่นมือกาวไทยลีก สวัสดีครับบาวกี้อีสานใต้มาแล้วครับพบกับข่าวสารฟุตบอลไทยเช่นเคยนะครับ หลังจากอเล็กซานเดรกาม่าได้แยกทางกับเมืองทองยูไนเต็ดโยกไปคุมทีมคู่ปรับอย่างทัพปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดล่าสุดเมืองทองยูไนเต็ดเสียโค้ชฝีมือดีเพิ่มอีกหนึ่งคนเมื่อได้แยกทางกับมากินยอสโค้ชผู้รักษาประตูชาวบราซิลผู้ที่ขึ้นชื่อเป็นผู้ปลุกปั้นผู้รักษาประตูไทยมาแล้วหลายคนซึ่งไม่แน่ใจว่าจะไปแทนโซรันบิยาโนวิชในถิ่นปราสาทสายฟ้าหรือไม่สำหรับมือกาวที่ถูกปั้นจนถูกเลือกติดทีมชาติไทยประกอบด้วยสรานนท์อนุอินจากสิงห์เชียงรายยูไนเต็ด พีรพงษ์เรืองนินจากสุโขทัย FC สมพรยศจากเมืองทองยูไนเต็ด โดยเมืองทองยูไนเต็ดได้ดึงนราธิปพันพร้อมขึ้นมาทำหน้าที่ตำแหน่งดังกล่าวแทนมากินยอสดังนั้นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของเมืองทองยูไนเต็ดสุดท้ายแล้วผลงานจะออกเป็นอย่างไรต้องลุ้นติดตามกัน หลังจากมีกระแสข่าวลืออเล็กซานเดรกาม่าเตรียมคว้าตัวหนึ่งแข้งแนวรุกบราซิลระดับท็อปของเมืองไทยเข้าสู่ทัพปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดโดยรายงานระบุว่าแข้งบราซิลรายนี้กำลังจะหมดสัญญากับต้นสังกัดในวันที่ 30 พฤศจิกายนนี้ซึ่งหากพูดถึงแข้งบราซิลไทยลีกที่กำลังจะหมดสัญญากับต้นสังกัดในวันที่ดังกล่าวมีอยู่ 4 รายด้วยกันประกอบด้วยวิลเลียมพอปจากสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดเอวาโด ปาลิสตาจากสโมสรสุโขทัย FC วันเดอร์หลุยจากทรูแบงคอกยูไนเต็ด และวิลเลียมเอริเก้จากสโมสร PTT ประจวบ FC แข้งบราซิลคนนั้นที่อยู่ในใจของอเล็กซานเดรกาม่าจะเป็นใครต้องลุ้นติดตามกันต่อไป มาโน่โพกิ้งทำช็อกแฟนแข้งเทพประกาศอำลาจากตำแหน่งเฮดโค้ชทรูแบงคอกยูไนเต็ดหลังพาทีมพ่ายแพ้4นัดรวด ล่าสุดมาโน่โพกิ้งได้เปิดเผยถึงอนาคตของตนหลังจากแยกทางกับทรูแบงคอกยูไนเต็ดโดยระบุว่าตอนนี้ขอพักสัก1 เดือนหลังจากนั้นพร้อมเปิดรับทุกข้อเสนอซึ่งจะมุ่งเป้าไปทำทีมในต่างแดนทำทีมระดับแถวหน้าของเอเชียอย่างจีนญี่ปุ่นเกาหลีใต้หรืออาจจะเป็นทีมในตะวันออกกลางทีมในลีกอาเซียนคงจะไม่เลือกทำเพราะลีกไทยคือที่สุดของอาเซียนแล้วหากไม่ได้ทำทีมในไทยลีกก็จะไปทีมระดับแถวหน้าของเอเชียสำหรับมาโน่โพกิ้งถือเป็นหนึ่งในกุนซือที่คุมทีมไทยลีกได้อย่างยาวนานที่สุดโดยคุมทีมทรูแบงคอกยูไนเต็ดนานถึง6 ปีครึ่งแต่ไม่สามารถที่จะคว้าแชมป์ไทยลีกได้เลย สหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือฟีฟ่าประกาศอันดับแรงกิ้งฟีฟ่าล่าสุดประจำเดือนตุลาคมปรากฏว่าทัพช้างศึกทีมชาติไทยอันดับขยับขึ้นมา1อันดับจากเดิมรั้งอันดับ114ขึ้นมาอยู่อันดับ113ของโลกส่วนอันดับ1เป็นของญี่ปุ่นอันดับ2อิหร่านอันดับ3เกาหลีใต้ฟีฟ่าเดย์เดือนตุลาคมมีชาติสมาชิกฟีฟ่าลงทำการแข่งขันทั้งหมด120 เกมส่วนใหญ่เป็นทีมชาติในทวีปยุโรปส่วนเกมฟีฟ่าเดย์ของทวีปอื่นๆได้มีการประกาศเลื่อนออกไปเหตุจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ทั้งนี้ทีมชาติไทยจะได้กลับมาเก็บตัวอีกครั้งในช่วงฟีฟ่าเดย์เดือนพฤศจิกายนนี้และมีเกมอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์พบกับทีมออลสตาร์ต่างชาติไทยลีก